เฮ้ยรีบมารีบมา นาย นายโปโก โปโก ตายเลยเว้ย ผมจำเป็นจะต้องเข้าร่วมเกมนี้คุณผู้ชม เพราะว่า ผมจะต้องหาเงินไปใช้หนี้ครับและเราอยู่ใน Squid Game ครับคุณผู้ชมครับโอ้โหผู้เล่นนี่เยอะมากๆเลยนี่พวกมึงเป็นหนี้กันเยอะขนาดนี้เลยเนี่ย เออพวกนาย ชีวิตมันมีค่านะเว้ย หรือว่าเราก็แค่เดินออกวงแล้วไม่ไปต่อกลับบ้านไปทำงานหาเงินกันดีกว่าไหมเพราะไอ้เกมนี้เนี่ยมันเล่นด้วยชีวิตเลยนะเว้ยพวกนายกูไม่เล่นกูกลัวกูกลัวกูออก ต้องสวมบทบาท character เหมือนเล่นอยู่จริงๆคุณผู้ชมดูจบไปแล้วนะซีซั่นสองแต่ map นี้เนี่ยรู้สึกว่ามันจะเป็นเกมซีซั่นหนึ่งนะครับผมแต่ว่าจะมีอีก map เริ่มแล้วเหรอท่องไว้ท่องไว้เงินรางวัลจะต้องเป็นของเราเราจะเอาเงินไปใช้หนี้สวัสดีสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับเออเออผมปิมนะครับผมหมายเลขสี่สองเก้าครับหาเงินใช้หนี้ครับผมสองห้าเก้าในชื่ออะไรอ่ะ หน้าตาดูไม่เป็นมิตรเลยเฮ้ยเรามาแล้วไง คือ เราต้องชนะเกมนี้ไปให้ได้ครับ โอ้ยมีคนบอกด้วยอย่าขยับโอเคนี่ก็จะเป็นการอธิบายนะคุณผู้ชมนะ เรากดข้ามไปเลยนะครับเหลืออีกสองคนครับผมมีคนอ่านกฎอยู่นะเนี่ยตอนนี้ โอ้โหและทำถึง ทำเหมือนอย่างกับอยู่ในซีรีส์ สองนาทีครึ่งเหรอทุกคนผมเคยเล่นเกมไอเวรนี้มาก่อนมีสติกันเข้าไว้นะ ผมยัง อย่าขยับ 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 ไป ไปมีสติมีสติ อย่าขยับ นิ่งไว้ นิ่งไว้นิ่งไว้ไปไปไป ฮ่า ฮ่าโดนยิงต่อหน้าเลย อย่าขยับ ไปแล้ว นิ่งไว้ อย่านิ่งว่ะ คนในห้องนี้สติดีจัดคุณผู้ชมคนในห้องนี้สติโคตรดีเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหหล่นโอ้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  มีคนตายจริง นายนายนิ่ง หยุดไว้คนนั้น หยุดไว้หยุดไว้ นายใจเย็นนะนายนายใจเย็นๆนายทำได้ โอเค โห เฮ้ย แต่ถ้าคนตายน้อยอย่างเงี้ยเงินรางวัลมันก็น้อยหมด เออไม่ได้หยุดคิดโหนี่ถือว่ารอดมาเยอะนะเนี่ยคุณผู้ชมนะครับถือว่าเจ๋งเลย ตอนนี้เงินรางวัลเท่าไหร่เงินในภู <laughs> อยากเล่นต่อ โอ้โห เท่าไหร่อ่ะนี่ป่ะ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพันหรอทำไมมันดูไม่เยอะเลยวะในนั้นอ่ะ นี่กูจะต้องเล่นอีกกี่ด่านเนี่ยเรายังรอดอยู่ จริงๆเราควรจะหาเพื่อนที่ไว้ใจได้สักคนหนึ่งนะคอยปรึกษาว่าจะเอาอย่างไร แมวล่ม แมวล่ม โอ้โหดาวโอ้โห ดาวก็พอได้แต่อยากได้สามเหลี่ยมอะ เอายัง ยังไงวะมัน อ๋ออย่างนี้ อุ้ยอุ้ยยากอุ้ยยากมาก เราต้องไว เราต้องไว ใจเย็นปิมเวลา เวลา เวลาโอ้ยเวลา เร็วเร็วปิมเร็วเร็วต้องเร็วกว่านี้ปิมเดี๋ยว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 ผมมาเก็บเอานะ ไอ้พวกรูที่มันห่าง มีคนโดนยิงเลยยัง ยังนิ่งอยู่ ยังนิ่งอยู่ยังนิ่งอยู่ยาวมันยากจริง ทันทันทันใจเย็นใจเย็น ใจเย็นปิม มือสั่นมือสั่นทำไมไม่มีใครตายเลย ถ้ามีคนรอดเยอะเงินรางวัลก็จะน้อย มีคนโดนยิงแล้วมีคนโดนยิงแล้วยี่สิบวิ อ้าว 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 มีคนตายเยอะไหมอ่ะมีสิแค่สองคนเองเหรอ เอ้ยแล้วแล้วคนที่เหลือ คนที่เหลืออยู่ไหนกัน โอ้ยตายเยอะเลยครับด่านนี้เงินรางวัลตอนนี้หกร้อยยี่สิบห้านะครับเดี๋ยวรอเวลาหมดก่อนเออหายไปไหนกันหมดหายไปไหนกันหมดอ่ะ เพื่อนหายไปไหนหมดอ่ะ กูทำอะไรผิดอ่ะกูทำอะไรผิด เอ้ากูกูจ่ายก็ได้แต่กูไม่รู้ว่ากูทำอะไรผิดผมทำอะไรผิดอ่ะผมซื้อผมจะไม่อยากตายซื้อชีวิตได้ด้วยกูทำอะไรผิดหรอเมื่อกี้รู้ผมไม่ขึ้นที่นอนผมไม่ขึ้นที่นอนผมไม่ผิดใช่ปะ โอ้ยคุณผู้ชมต้องขึ้นที่นอนด้วยนะ โอ้โหแม่งเสียตังค์เลยเมื่อกี้ วี พี จัด เอ้าแล้วไงอ่ะแล้วไงอ่ะ อ๋อนี่มี shop มี shop ด้วย ไม่ไม่ ไม่แล้วทำอะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยแล้วคนอื่นไปเล่นแล้วผมไม่อยู่ในเนี้ยไม่กู วี พี เหรอเฮ้ย เอ้ยเอ้ยแล้วไงอะทำไมกูอยู่ในนี้คนเดียวอะทำไมกูอยู่ในนี้คนเดียวทำไม เกมไม่มีใครอยู่เลยหรือว่ามันต้องรอจบเกมนี้เท่ากับผม วี ไอ พี เลยเหรอนี่ไงนี่ไงเนี่ยเนี่ยเริ่มเริ่มเริ่มมีคนตายแล้วอ๋อผมจ่ายเงินเพื่อผ่านด่านเนาะอุ้ยโคตรขี้โกงเลยเกม <laughs> กูจะบ้าผมแค่อยากได้รับโอกาสที่สองเมื่อกี้ผมไม่รู้คุณผู้ชมขอโทษเดี๋ยวเล่นใหม่อีกรอบ <laughs> อะไรอะต่อไปคืออะไรอะต่อไปคืออะไรวะ ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วคุณผู้ชมด่านกระจกเออใครจะไปก่อนนะกูไม่ไปหรอกเวลาเดินเนี่ยนะถอยหลังอะไม่มีใครเดิน วิเฟี้ยวเฟี้ยวขวา เอาไงอะ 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 ไม่มีใครไป ขวาอีกทีหนึ่งเชื่อผม มันขวาอีกทีหนึ่งขวา ขวาไปดิไปดิไปคนนึงดิไปดิ ไปดิเฮ้ยเชื่อซ้ายว่ะ สุดยอดโดดไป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 โอ้เวลาลด ฮึบ แนวแนวแนวต่อต่อกันนะ เราจะรอดไปด้วยกันเออผมไม่กล้าไปอ่ะเฮ้ย เชี่ยของจริงว่ะ ไปดิไปดิ เฮ้ยเฮ้ย ฮึบป้าชิบหายแล้วหล่นไปคนหนึ่งเออหล่นไปคนหนึ่งอึ๊บ เอาดิ เอาดิ ซ้ายหรือขวาซ้ายหรือขวากูไม่กล้าไปไอ้นี่อันนี้นี่นี่แกงโดด แกงโดดแกงโดดแกงโดด สองนาทีครึ่งโกอันนี้มึงก็โกดิมึงก็โกดิ เฮ้ย เหลือด้านเดียวไปดิ เหลือด้านเดียวเหลือด้านเดียวจะหล่นหล่นไปแล้ว หล่นไปแล้วหล่นไปแล้ว เอาเอาชิบหายแล้วชิบ ชิบหายแล้วกูรอดคนเดียวเอ้ากูรอดคนเดียว อะไรอะ อะไรอะ อะไรอะพิมพ์รอดคนเดียวอะไรอะ อะไรอะสามล้านวอน กูรอดคนเดียวกูรอดคนเดียวแต่มันมีเกมหนึ่งที่เราไม่ได้เล่นคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะวนกลับไปตอนเนี้ย เราก็เหมือนสี่ห้าหกที่ชนะเกมมาแล้วครั้งหนึ่งแล้วรู้สึกว่า เงินที่เราได้มาตอนนี้ มันเป็นเงินแห่งชีวิตทุกคนจะต้องตายไปและเราก็ได้เงินมาใช้ผมจะกลับเข้าสู่เกมอีกครั้งหนึ่งเพื่อไปเตือนทุกคนว่าอย่ามาเล่นเกมนี้ อินอินอิน ตอนนี้เรายังจะไม่เปิดเผยตัวตน ว่าเราคือแชมป์เก่า เรายังไม่เปิดเผยให้ใครรู้ ตอนนี้ทุกคนกำลังงงๆอยู่กำลังบอกกันอยู่ว่าเฮ้ย นายมาที่นี่ได้ไงอ่ะ เฮ้ยผมเจอเพื่อน เฮ้ย นี่มันเพื่อนผมสามหกสามนี่คือเพื่อนที่เรียนด้วยกันเฮ้ยไอ้ป๋องเอ็งมาทำอะไรที่นี่ป๋อง ป๋องเอ็งอยู่หลังข้าวไว้ด้วยป๋องโอ้ยป๋องแล้วเมียกับลูกจะอยู่ยังไงถ้าเอ็งตายป๋องป๋องอยู่ข้างหลังเราไว้ อยู่ข้างหลังเราไว้นะป๋องนะมีสตินะป๋อง อ่าชิบหาย อินจัดอินจัดอินเลอใช่เลยเกมนี้ทุกคนฟังผม ผมเคยเล่นเกมหานี้มาก่อนแล้ว ทุกคน ตั้งสติ นะตั้งสติผมเคยเล่นเกมหาเอาเขียนมา เฮ้ย นิ่งไว้ ไอ้ป๋องอยู่ไม่ได้ป๋องไอ้ป๋องอยู่ข้างผมเลยป๋องไอ้ป๋องอยู่ข้างหลังเราไว้ป๋อง โอ้โหคนต่อยเต็มเลย ไปไปไปป๋องอยู่ข้างหลังเรา ป๋อง นิ่งไว้ป๋องไอ้ป๋องมึงพากูทำไมไอ้ป๋องไอ้ผมอยู่ใกล้แม่งไม่ได้เลยไอ้ป๋องอะแม่งเหี้ยแม่งทรยศกู ไอ้ป๋องมึงนะไอ้ป๋องมึงกับกูตัดขาดความเป็นเพื่อนกันเร็วๆเข้าเวลาจะหมดแล้ว เร็วเข้า หยุดอย่าขยับ เอ้ามึงรอดเลยเนี่ยเอามึงรอดเข้ามา มึงมึงรอดไหมเนี่ย เราเคยชนะเกมนี้มาแล้ว เราจะชนะอีกครั้งหนึ่งแล้วมึงจำไว้ไอ้ป๋องมึงไม่รอดหรอก เดี๋ยวดูดิเกมหน้ามันจะได้อะไร ขอสามเหลี่ยม ขอสามเหลี่ยมโอ้โหแม่งรอไปแล้วมือสั่นเลยไอ้ตอนเล่นไอ้นั่นอ่ะขอสามเหลี่ยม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 ไอ้ป๋องกูขอให้มึงได้ล่มไอ้เวน ไอ้ป๋องกูแช่งมึงให้มึงได้ล่มโซนสามเหลี่ยมกูเอาไปเอง yes ไอ้ป๋องกูขอให้มึงได้ล่มสามหกสามกูจำชื่อมึง สามเหลี่ยมก็อย่าไว้ใจปิม มันก็ไม่ได้ง่าย เราทำอะไรเรามีสติอยู่กับตัวนั่นคือสิ่งสำคัญใจเย็นนะเวลาเหลือเหลือเหลือปิมถมเถเลย อุ้ยมีคนเสร็จแล้วเหรอเฮ้ยข้างหน้าผมเสร็จแล้วเหรอ เชี่ยเร็วจังอ่ะว้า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 ต่อหน้าเลย มือสั่นมือสั่น มือสั่นนะ มึงหยุดสั่น ไอ้ป๋องมึงรอดมาไม่ได้ไอ้ป๋องไอ้ป๋องอยู่ปะไอ้ป๋องอยู่ <laughs> มึงใช่ไอ้ป๋องไหมเนี่ยฮะไอ้ป๋องมึงอยู่ไหนสามหกสามมึงอยู่ไหมเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราเตรียมขึ้นที่นอนปะ นะเออจะได้ไม่มีปัญหาใช่ปะ ใช่ไหม คืออะไรอะ ไม่ไม่เราต้องอยู่ไหนอะไม่ไม่ไอ้นี้เราต้องอยู่ไหนอะเราต้องอยู่ไหนอุ้ย อุ้ย อุ้ยอะไรอะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอะไรอะเฮ้ยมันฆ่ากันเองเหรอ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอย่ายุ่งกับกู เฮ้ยอย่า กูอยู่กูเฉย กลัว อะไรอ่ะ เป็นอะไรกันพวกมันบ้ากันไปหมดแล้วมันข้างคนดู มันข้าง ปล่อยกูไปปล่อยกูไป โอเคเกมนี้เป็นเกมที่เราไม่ได้เล่นเมื่อกี้นะครับเกมอะไรเกมอะไรลุ้นลุ้นไอ้ป๋องอยู่ไม่ได้ไอ้ป๋องอยู่วะ สามหกสามชิบหายแล้วชักเยอะ อ๋อแล้วกด spacebar โอ้ อุ้ยชิบหายแล้ว ช่วยกัน ช่วยกัน เออ ดึงมา ดึงมา เราชนะแล้วไหม เราชนะแล้ว ไอ้ป๋องมึงอยู่ไหมเนี่ยไอ้ป๋องอย่าบอกนะไอ้ป๋องมึงอยู่เชี่ย ไอ้ป๋อง เชี่ยไอ้ป๋องยังอยู่ ไอ้ป๋องไอ้ไอ้ป๋องมันยังอยู่คนดูสามหกสามมันยังอยู่มันยังอยู่ในเกมตอนเนี้ย แต่ครั้งนี้เราลองเป็นหัวเรือใหญ่ไหม ป๋องมึงไปก่อนเลย เอาดิเอาดิมึงไม่ไปกูไม่ไปป๋องเอาดิอ่ะ กูมึงอะจากเพื่อนสู่ความแค้นไอ้นรก ฮะ แม่งผลักกูกูจำจนวันตายเลยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เอาดีๆพี่ชาย เอาดิ ไม่ผมไม่ไปเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใครผลักผม กูไม่ไปต้องรีบไปครับคนดูครับเดี๋ยวผมลืม ฮึบมาแล้วจ้า ไปสิ กดดัน go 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 ไม่ขยับ แม่งเหลี่ยมไม่มีใครขยับกันเลยรอบนี้ยังไงก็สายมันจะมาขวาขวาขวาไม่ได้ วิ มีคนไปแล้ววะ ฮึบ เอาดิเอาดิ ซ้ายอีกทีหนึ่ง ซ้ายอีกทีหนึ่ง ซ้ายซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายซ้าย จบ จริงสามหกสาม go go <laughs> ไอ้ป๋องว้ายว้ายไปแล้ว เอาดิวัดใจเออเฮ้ยเฮ้ยป๋องไอ้ป๋องใจถึงจัด ไม่ได้ว่าคนดูเราต้องทำผลงานบ้างว่าคนอื่นเขาโชว์เฮ้ย ไอ้ป๋อง เอ้าเอ้าไอ้ป๋องรู้ไปแล้วสามศูนย์สาม กูเหรอ อ่ะ ผมขอพนันด้วยแผ่นซ้ายครับ ฮึบ ผมรอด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 มันจะไม่มีการใส่กันในไอ้นี้ใช่ไหม ใช่ไหม เราเหลือกันอยู่แค่เนี้ย เราจะไม่ใส่กันใช่ไหมเราไม่ทำร้ายกันใช่ไหมไว้ใจใครได้มั่งเนี่ย เกมนี้เป็นเกมอะไรต่อนะคุณผู้ชมผมผมไม่เคยเล่นมาไกลขนาดนี้ เฮ้ยนี่เกมอะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย คืออะไรอ่ะ มันมันมันคือเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น ใจเย็นเฮ้ย คืออะไรต่อยเหรอมาดิมาดิต่อยต่อยอะไรอ่ะผมไม่เข้าใจอันเนี้ย มาดิมาดิ มาดิ มาดิ อ๋อมาตอดเลือดป่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาดิก็แรงหมัดดิก็แรงหมัดดิ นี่เรามีแฮนนี่โทสมาดิมาดิมาดิ มาดิต้องต่อสู้แล้วครับมาดิมาดิอ้ามันลม โอเคหลอกล่อมาสู้กันเอง เออเออหลอกล่อมาสู้กันเองเออเออเฮ้ยโดดหนี หลอกล่อมัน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  มาดิไม่แล้วเลือดมันอยู่ไหนวะ อุ้ยอุ้ยไอ้นี่เหลี่ยมนะไอ้นี่เหลี่ยมรู้มากนะรู้มากนะไอ้พวกกูสู้กันเองอ่ะเหลี่ยมเหมือนมึง เฮ้ยเราลองไม่สู้กันไหมเหลือเวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีเราลองไม่สู้กันดูไหม เออ แล้วเลือดอยู่ไหน มาดิ มาดิ มาดิกูยืนต่อยมาดิมึงเข้ามาดิมึงเข้ามาดิ โดนกูดิเอาล่วงไปอีกหนึ่ง นัดชิงนัดชิง นี่กูจะได้อีกแล้วเหรอเนี่ย เงินบาปเงินบาป เราได้เงินบาปมาอีกแล้วสามล้านวอน เราได้เงินบาปมาแล้ว เดี๋ยวเราลองไปเล่นอีก map หนึ่งคุณผู้ชมนะครับอีก map หนึ่งก็สนุกครับเอาล่ะ map นี้เลยครับอ่าจำได้ไหม map นี้คุณผู้ชม นี่อุ้ยนี่นี่มายืนดูได้ไหมโอ้ยแบบนี้ก็ตื่นเต้นนะแต่ว่าเราไม่มีการเปิดไมค์ว้า อันนี้ก็เจ็ดคนครับ แต่ map มันไม่มีการพูดเปิดไมค์นี่แล้วเราจะบอกจะสื่อสารยังไงเนี่ยเฮ้ยห้องนี้ขาดสองห้องนี้ขาดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย เรียบร้อย เข้าห้องไม่ทันครับเจ็ดคน ตื่นเต้น ตื่นเต้นนี่คือเรารออยู่นะคุณผู้ชมไหนดูให้เราเลขอะไรมีเลขบอกว่าโอ้ไม่โอ้แบบนี้ไม่มีเลขบอกคุณผู้ชมนะครับโอ้แต่บรรยากาศเขาทำมาได้สวยมากนะคุณผู้ชม อันนี้คืออะไร อ๋อเปลี่ยนชุดอ๋อเปลี่ยนสีได้ด้วยคุณผู้ชมไอ้สีนี้แหละเฟี้ยวสามคนสามคนเออสามคนแยกกันดีๆเฮ้ยมาฝั่งนี้คนหนึ่งดิเอาชิบหายแล้วชิบหายแล้วแน่เหลือสองคนตรงนี้โอ้โหมึงตายแน่เออเออสามคนสามคนพวกมึงเร็วๆรวมกลุ่มกันดิวะ กูไม่อยากเล่นแล้วเอากูออก กูออกไม่อยากเล่นแล้วกูเกลียด โอ้โหแปด player แปด player เท่ากับใครเข้าไม่ทันตรงนั้นยังไงก็แตกครับเรียบร้อยโอ้โหแม่งสิ้นหวังจัดอ่ะกูไม่อยากเป็นคนนั้นเลยอ่ะ น่าจะเหลือแปดคนสุดท้ายแล้วครับรอบนี้ เอาเพลงมา อ๋อชนะเลยโอเคโอ้ เก่งว่ะเก่งว่ะ มาถึงตาเราแล้วคุณผู้ชมปิมพยายามทำตัวให้เหมือนน้ำ เราไหลไปได้ทุกที่เราไปอยู่ได้กับทุกคนเราเข้ากันได้กับทุกคนปิมเพราะฉะนั้นทำตัวให้เหมือนน้ำเข้าไว้ไหลไปกับคนอื่น โอเค ไหลไปกับคนอื่นนะปิม เฮ้ เฮ้ เย่เย่ เอาเอาบอกยังยังเหรอ เย่ เย่ เอ เย่ ไปสามคนสามคน สามคนสามคนสามคน ขาสองขาสองเป็นออกไป ออกไป ออกไป ออกไปกูอยู่กับสามคนอยู่แล้วออกไปกูมาก่อนออกไปดิไล่มัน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 ออกไปมึงออกไปดิมึงออกไป กูอยู่กับสามคน ออกไปหนึ่งออกไปหนึ่งออกไป ออกไปดิกูมาก่อนนะไม่ยอมหรอก เหี้ยตายหมดเลย ตายหมดเลยข้างหน้าก็เรามาก่อนเรารักษาสิทธิ์นะคุณผู้ชมเราไม่ผิดนะเว้ย ทำไมเกมมันโหดจังวะ ไปเพลงมา อุ้ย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 อะไรอ่ะอุ้ยอะไรอ่ะอ๋อไม่ยอมขึ้นแท่นอูนี่ใครไม่ยอมขึ้นแท่นโดน กูไม่อยากเล่น คือถ้าเราเข้าไปที่หลังเราเราจะออกนะคุณผู้ชมแต่ถ้าเราเข้าก่อนผมไม่ยอม ผมไม่ยอมจริงๆผู้สองคน สองคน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 อันนี้อันนี้เขาเข้าก่อนครับถ้าใครเข้าก่อนผมจะยอมนี่ผมเข้ามาก่อนสองคนออกไปกูเข้ามาก่อน ประสาทจะกิน ไม่อยากเล่นแล้วไปไปกลับไปใครไม่ขึ้นมาโดนนะรีบขึ้นมารีบขึ้นมาเดี๋ยวเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนนายนายขึ้นมาเออ ขึ้นมาขึ้นมาทุกคนขึ้นมาเร็ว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  เอ้ยเอ้ย เอ้ย แล้วเจ็ดคน รวมกันรวมกันโอเคนี่ได้สี่แล้วนี่สี่ห้าหกเจ็ดสวยสวยสวยครบปะครบปะ สองสี่เฮ้ยนับดิ สองสองสี่หกเจ็ดโอ้โหคนนี้ตัวใหญ่จัง สวยมากเรามาได้ดีมากคุณผู้ชมเจ็ดคนโอ้โหเราก็ยังแบบเป๊ะได้ เราจะคว้าเงินรางวัลนี้กลับไปชดใช้หนี้กันคุณผู้ชมครับเมื่อกี้เราได้มาหกล้านแล้วโอ้โหรวยแล้ว ไป ไปโอ้ยังเหลือเยอะอยู่เลยครับยังเหลือเยอะมากคุณผู้ชมเฮ้ยรีบมารีบมา นาย นายโปโก โปโก ตายเลยเว้ย เราพร้อมออกตัว ตามตัวใหญ่ก็ได้เจ็ด เราตามเราตามตัวใหญ่เราตามตัวใหญ่ได้ไหมได้ไหม ครบปะได้ปะ นับดินับดิ สองสี่หกเท่าไหร่ เท่าไหร่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าต่อยกูเฮ้ยอย่าต่อยกู เท่าไหร่นับดินับดิ สองสี่หกเจ็ดครบ เรายังรอดอยู่เรายังเกาะติดกลุ่มเขาได้อยู่คนน่าจะไม่รอดเยอะครับ รอบนี้เพราะเอาคนเยอะมาก รีบกลับครับรีบกลับไปยังรอดเยอะคุณผู้ชมยังรอดเยอะมากครับสามกลุ่มใหญ่ๆเมื่อกี้สามห้องใหญ่ๆเจ็ดสามยี่สิบเอ็ดตอนนี้น่าจะเหลือประมาณยี่สิบกว่าคนนะคุณผู้ชม เอ้ย เอ้ย ไหวไหม ไหวไหม เอ้ยวิ่งสาม วิ่งเลย ขาดสองครับขาดสองครับห้องนี้ขาดสองครับขาดหนึ่งปิดเลยปิดปิดออกไปออกไปออกไป ออกไป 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 ตอนแรกมีอยู่สามแล้วออกไป ปิดไปเลย จริงๆไอ้หัวหนามนั่นไอ้ไปออกไปเข้ามาเข้ามาเข้ามาขาดคนหนึ่งขาดคนหนึ่งหัวหนาม ตอนแรกหัวหนามอยู่กับผมคุณผู้ชมแต่คนอื่นมาแทรกเข้ามาโอเคเรารอดหัวหนามหัวหนามเรารอดหัวหนาม โอ้ฉิวเฉียดเลย เรียกว่าฉิวเฉียดเลยครับ ฉิวเฉียดเลยเมื่อกี้เกือบครับโอ้ฉิวเฉียดมากฉิวเฉียดมาก ตึงว่ะตึงว่ะ ฉิวเฉียดจัด เย้เราชนะแล้วเราได้เงินรางวัลกลับไปแล้ว เหนื่อย อ่ะคุณผู้ชม part นี้ สนุกสนานนะครับผมกับ Squid Game นะคุณผู้ชมนะใครที่ยังไม่ดูนะครับตอนนี้ Netflix นะคุณผู้ชมนะซีซั่นสองซีซั่นสามรู้สึกว่าจะมา ช่วงช่วงมิถุนายนนะเห็นประกาศมาแล้วนะครับผมชื่นชอบฝากกดไลค์ subscribe ช่องที่สำคัญกดกระดิ่งด้วยนะครับส่วนใครอยากจะเล่นตามเดี๋ยวผมใส่ลิงก์สำหรับเอ่อ map เอาไว้ให้นะครับเจอกันครับ